กราบสวัสดี FC พี่ป้าน้าอานะครับผมที่ติดตามลาว HD สามัคคี Extra Star นะครับผมเนาะ ก็มาลุยกันตั้งแต่เช้าเลยสำหรับใครที่ตามแนวทางนี้นะครับ เมื่อวานนี้ Extra นะครับ ออก 35 252 Extra หลุด HD นะครับ 97 686 เข้าเด่น 8 มาที่หามอีกแล้วนะครับ มีแต่ 58 นะครับ 83 87 ไม่มี 86 เนี่ยแหละ 86 เนี่ยมาตั้งแต่ HD ไปถึงลาวสตาร์นะ ลาวพัฒนานะครับ 86 ส่วนสามัคคี สามัคคีมา 8 เหมือนกันนะครับ เน้น 8 สามัคคีออก 98 816 อุ้ยเสียดายนะครับ นี่ไงเห็นไหม 8 1 8 กับ 6 มาดีเนาะ 3 ตัวเกือบแตกนะครับ ออก 8 9 8 1 6 มี 98 89 ก็ตัวกลับนะครับ 06 อ้าว เสียดายมากเลย ออก 98 816 3 ตัวเกือบแตกเนาะ เข้าล่าง อ่ะ สตาร์หลุดหรือเปล่า สตาร์เข้าเด่น 36 มีแต่ 35 39 ออก 36 บน 97 นะครับ ตามนี้นะครับ สามัคคียังกู้หน้าได้ เอาเมื่อวานของหวานรอบดึกบนล่างทั้ง 2 แนวเลยนะ สตาร์ VIP กาชาดนะครับ ผ่านหมดเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อวานผมก็มาแค่เด่น เสียดายที่สูตรเลขสี่ทิศเข้าหมด ดันไม่จับตัวที่ชนแต้มมานะครับ ต้องขออภัยจริงๆอ่ะ เราต้องเน้นแต้มไว้เนาะ <laughs> เมื่อวานดูดิ นี่คือลาวพัฒนานะครับ เนี่ย 68อ่ะ เข้าตรงๆเลยนะครับ บนแล้วก็ 50 ล่าง 05 สูตรนี้บอกแล้วมันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็คือผมให้เน้นแต้มไว้ก่อน ไม่ต้องไปเอาหมดนะ แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าแต้มตัวนี้มันจะมานะ ผมก็ไปเน้นในตัวเนี่ย ต้องขออภัยเมื่อวานลาวพัฒนา สูตรพีระมิดนี่เข้าหมดเลยเนาะ 05 68 เนี่ย ตามนี้นะครับ เดี๋ยวลงสูตรนี้ให้ก็เอาแต้มไปก่อนนะครับ เนาะ พอไม่เน้นนี่มาที่เต็มเลยนะครับ แต้มผม ดูนี่ดีกว่า Extra เช้านี้นะครับ Extra นะครับ Extra เช้านี้ ผมให้เด่นไปที่ ลองดูสูตรนี้นะครับ Extra ได้เด่นที่ 78 ยากนะ Extra ใครเจาะได้เนี่ย 78 ตัวเด่นนะก็มีมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ก็ ยังไง เหลือเจาะเนี่ยแหละ 78 นะครับ 72 73 74 82 83 84 นะครับ 75 3 ตัวนะครับ 572 เด่นที่ 72 นะครับ 75 82 ครับ นะตามนี้ ส่วน HD นะ วันนี้เขาจะเด่นที่ 5 กับ 8 นะครับ 54 57 58 59 ครับ 84 87 89 ครับ 3 ตัว 587 เน้น 8 อันนี้เน้น 7 เน้น 8 รอง 5 ครับ ชุดเด่นก็จะเป็นชุด 58 89 87 57 ส่วนสามัคคีพระเอกของเราจากที่แต่ก่อนยากนะ สามัคคีหลังๆมาก็เข้ามีหลุดมีเข้า 3 ตัวนี่หลายรอบแล้วนะครับ สามัคคีตอนแรกผมเจาะ เหมือนจะยากนะ เพราะว่ามัน เหมือนกับว่ามันจะ <laughs> มันเอาตำแหน่งที่จะมาล่างที่ ดูยากนิดนึง แต่หลังๆมาก็ถือว่ามาดีนะครับณวันนี้ผมให้เด่นอะไร สามัคคี 7 กับ 9 ครับ 70 71 72 73 90 91 92 93 3 ตัวนะครับ 1 9 3 93 91 19 93 91 90 71 นะ อันนี้ก็คือสามัคคีครับ ส่วนสตาร์นะครับ สตาร์วันนี้จะเด่นที่ 25 หลังๆมาสตาร์ในจับทางยากมาก เฉียดแต้มตลอด 2 กับ 5 นะครับ 22 24 25 26 29 54 56 59 3 ตัวนะครับ 259 กับ 922 มองเบิ้ลไว้หน่อยนะชอบมาเบิ้ล 22 29 59 52 นะครับโอเค ตามนี้สำหรับลาวสตาร์เน้น2รอง5ก็แล้วกันนะครับ เน้น2รอง5โอเค ขอให้ผ่านนะครับสำหรับลาวสตาร์หลายงวดแล้ว เฉียดหน้าเฉียดหลัง <laughs> ใครชอบนะครับ ลองดูกันอ่ะโชคดีครับ